มาแล้วครับแต้มแรกเรา เขื่อนกระเสียว ปลาม้านะครับผม
ปลาไซส์ดีครับกลางคืน
มาแล้วครับแต้มแรกเรา เขื่อนกระเสียว
เอง น่ารักจริงๆ
ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับไซส์เริ่มดีมาหน่อยนะครับผม เมื่อกี้ได้ปลานิลไปหนึ่งแต้มนะครับผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับ
เย้
มาแล้วครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับผมปลานิล ไซส์ได้อยู่ครับผมปลานิลไซส์ใหญ่ แต้มแรกเรานะครับ เขื่อนกระเสียวนะครับวันนี้ ก็ ผมมาถึงตั้งแต่ช่วงประมาณ บ่าย 2 โมงนะครับลงแพมาก็ ลงเบ็ดไปช่วงประมาณเกือบบ่าย 3ครับผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะมีแต่ได้แต่ปลาตะเพียนเล็กนะครับผม ก็เพิ่งได้นี่นะครับ 6:35นะครับผม เนี่ยครับ ไซส์ได้อยู่ครับ ปลาม้านะครับผม ใส่แว่นครับใส่แว่นเก็บไว้ก่อนครับ ตะเพียนครับผมอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ ปล่อยมัน โอ้มองไม่เห็น
พี่ตัวใหญ่กินไม่เป็นบอกนะ
<laughs> สองทุ่มยี่สิบห้านะครับผมมาแล้วครับ จากที่นั่งรอมานานนะครับผม สุดยอดครับ เปิดกล้องเหรอ
อืม มุด
ตะเพียนนะครับไซส์ใหญ่อยู่ครับผม อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับผมแสงสว่างไม่พอเลยนะครับ ไม่เปิดกล้องเหรอ
เปิดให้ตลอดอะ อุ้ย โหกำลังขยับ
เจ้า ปลากิน ไหนวะ เองเดินเหรอ
อืม
ปลาม้านะครับ ไซส์ดีกว่าตัวแรกหน่อยนะครับ เบ็ดง้างไป ครั้งหนึ่งนะครับปลาม้าวัดแล้วเบ็ดง้างเลยนะครับผมไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ 5:20ครับตอนนี้
กุ้งยังอยู่ป่ะ กุ้งยังอยู่ป่ะ
อยู่ข้างเนี่ยตาย ปลาม้านะครับผม แต้มนี้แต้มที่4เนาะ
แต่ไม่สี่
ไซส์ ประมาณนี้ครับผมไซส์เดียวกันเลยนะครับผม อ๋อถือ เมื่อกี้คันกินนะครับผมไม่อยู่นะครับ ขออภัยเรื่องแสงสว่างจริงนะครับวันนี้มาตามลุ้นกันต่อครับผม เปิดกล้องยังวะ ตะเพียนนะครับผม เช้ามาลงก็กินเลยนะครับผม ไซส์จะเล็กกว่ากลางคืนครับ ตอนนี้ 6:10 นะครับผม หนึ่งแต้มครับ ไซส์เล็กนะครับตอนเช้า สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมา ออกหมายไกลบ้านนะครับ วันนี้มาที่เขื่อนกระเสียวนะครับผม อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ครั้งนี้ผมก็มาเป็นครั้งที่2ครับผม วันนี้มาแพกำนันนะครับผม ก็ครั้งแรกนะครับที่มาลงแพนี้นะครับผม ก็ยังไม่เคยมาเลยนะครับผม ผมก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม ถึงแพ บ่าย 2 โมงครับผม ก็เริ่มลง เบ็ดไปช่วงบ่าย 3 โมงนะครับเมื่อวาน ก็ช่วงแรกๆไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับผม เพราะปลาไซส์เล็กมาก แล้วก็มีช่วงเมื่อคืนนะครับผม ปลาก็ไซส์ดีครับผม ก็ได้ มีได้ปลานิล ไซส์สวยเลยนะครับผมมาแต้มหนึ่งนะครับ แล้วก็มีปลาม้ามีปลาตะเพียนก็ไซส์ดีครับกลางคืน แต่แสงสว่างไม่พอนะครับ เนื่องจากทริปนี้ไม่ได้เตรียม ความพร้อมล่วงหน้าเลยนะครับผม โทร หาแพแล้วก็มาเลยนะครับวันนี้ แสงสว่างอาจจะไม่พอนะครับ เมื่อคืนไม่ได้ถ่ายนะครับผม ก็เดี๋ยวมาให้ รับชมผลงานกันเช้านี้ก่อนครับผม แล้วก็มาลุยต่อกันอีก ประมาณครึ่งวันครับเช้านี้ ก็ดูก่อนนะครับว่าปลาจะกินดีหรือเปล่านะครับผม ไซส์จะ ได้หรือเปล่า ไซส์จะเล็กเกินหรือเปล่านะครับผม เพราะเมื่อวานไซส์เล็กมากครับตอนที่มาถึงนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพแพกำนันนะครับผม แล้วก็ให้ดูผลงาน เมื่อคืนครับผม ไปครับ ลานตีเบ็ดหน้าแพนะครับผม ประมาณนี้ บรรยากาศยามเช้าครับ แพกำนันก็มี4แพนะครับผม เมื่อคืนก็เต็มหมดเลยแต่ นานาเขากลับไปก่อนแล้วนะครับ ก็มีกลับเมื่อเช้าแล้วกลับเมื่อคืนด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น แพสีแดง กับสีชมพูนะครับ ผมมาเป็นแพสีน้ำเงินนะครับผม ด้านในแพนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอีกแพหนึ่งนะครับ ก็มี น้าเขาตกอยู่เหมือนกันครับ อุปกรณ์ที่แพก็มีนี่นะครับ มีเตาปิ้งย่างให้นะครับผม ด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ประมาณนี้ สายลุยหน่อยนะครับผม ด้านนี้เป็นห้องนอน เพิ่งตื่นกันครับ เช้านี้
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
ผมก็เพิ่งตื่นแล้วก็มาลงเบ็ดนะครับ ในห้องก็ประมาณนี้ครับผม ของก็เยอะหน่อยครับ มา2คนกับมือสวิงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เมนูอะไรครับ
กุ้งทอด
กุ้งทอดนะครับ
กับต้มยำหมู
ต้มยำหมู อันนี้ก็เป็นด้านหลังแพนะครับ ก็จะมี เขาเรียกอะไร
โป๊ะ
โป๊ะขนของนะครับ ไว้ใช้เชือกดึงนะครับ รถก็จอดโน่น ข้างบนนั่นนะครับ สะดวกครับผม ด้านหลังแพประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ชมผลงานเมื่อคืนนะครับผม ปลาไซส์ดีครับกลางคืน มีโทฟี่ มีนางฟ้าเราแต้มหนึ่งโอ้ยกไม่ไหวอะ มาเนี่ยเนาะ ประมาณเนี้ย นะครับผม ครับสำหรับแพกำนัน ก็จะมีลูกกุ้งขายครับผม ลูกกุ้งตัวปลาม้านะครับผมตัวละ6 บาท กุ้งฝอยก็มีครับผมขีดละ25นะครับผม แล้วก็จะมีพวกเหยื่ออุปกรณ์ตกปลาครับผมก็มีขาดเหลืออะไรก็มีครับผมมีขายนะครับก่อนที่เราจะลงแพมานะครับผมเราก็มาลุ้นต่อกันอีกประมาณครึ่งวันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม
ขวางปุ๊บขวาเบ็ดแถมกันหนึ่งต้องวางอ่ะ กินเลยอ่ะ ตะเพียนใส่เหมียนที่เขาทำปลาส้มมันเลยอ่ะ แล้วพี่อูมายัง อ๋อเนี่ยไอ้ แม่วันนะ ตัวเล็กอะ
ครับตอนนี้7 โมงครับตั้งใจ เช้ามาตั้งใจจะลง4 คันนะครับแต่ตอนนี้ผมลงได้คันเดียวนะครับผม <laughs> เนี่ยโดนไซส์เนี้ยครับ ลงแล้วก็ กินเลยครับลงแล้วกินเลยนะครับผม เดี๋ยวจะลองใช้ตะขอใหญ่ลองลงทิ้งไว้นะครับ เผื่อจะมีลุ้นครับ ตะเพียนครับผมไซส์ดีมาหน่อยครับ ตอนนี้ 8:55 นะครับผม ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมที่เขื่อนกระเสียวนะครับผมแพกำนันนะครับ ก็มาหลบแดดหน่อยครับ <laughs> ร้อนนะครับผมเริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้ 10:05 นนะครับผม ก็กลางวัน ปลาเล็กเยอะครับผมพวกปลาตะเพียนนะครับไซส์เล็กเลยครับไซส์2นิ้วประมาณนี้3นิ้วนี่ถือว่าใหญ่แล้วครับกลางวัน ก็กลางคืนครับผมกลางคืนไม่มีเหงาครับแพนี้แนะนำเลยนะครับผม ท่านผู้ชมท่านไหนจะมานี่ กลางวันนี่มาถึงมานอนเลยครับผมเก็บแรงไว้นะครับผมกลางคืนได้สนุกแน่ครับสำหรับแพนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มี น่าจะไม่มีช็อตให้รับชมกันเลยนะครับในคลิปดีนะครับยังมีผลงานให้รับชมกันนะครับคลิปนี้ ก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับคลิปนี้ไม่ได้เตรียมตัวเลย เรื่องไฟเรื่องอะไรนะครับผมไม่ได้เตรียมมาเลย ก็ เลยไม่เห็นช็อตปลากินนะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานปลารวมทั้งหมดกันครับคลิปนี้ ไปครับผม
น่าจะ2 โลกว่าเนาะหนูว่า
โอ้น่าจะ 2 โลได้อยู่ กว่าเลยเลยครับ ผมไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้
มันอ้วนมากเลย
นี่ครับพระเอกเราพระเอกหรือนางฟ้า ไม่ใช่สายปลานิลนะครับแต่ ถือว่า มาถึงเขื่อนกระเสียวแล้วครับวันนี้นี่ ไซส์ น่าจะ2ได้นะครับดูมือผมนะครับ2 มือนะ นี่ครับไซส์เดี๋ยวจับขึ้นมาให้ดู ปลานิลเราได้กี่แต้ม3 แต้มเนาะ นี่แล้วไซส์นี้ อันนี้ก็ไซส์ฝ่ามือเลยครับ ปลาม้า4 แต้มครับผม ที่เหลือก็เป็นปลาตะเพียนหมดเลยนะครับ ปลาตะเพียนไซส์ดีนะครับกลางคืน ไซส์กลางคืนก็จะไซส์แบบประมาณนี้ครับ4 นิ้วนะครับผมนี่ครับ4 นิ้ว5 นิ้ว ปลาม้าก็ไซส์แว้นครับผม4 แต้ม สุดยอดครับแต้มนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชม คอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม